สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะลงไปดูรถนะคะ รถมาแล้ว ไป ออกไปเลย <laughs> ไป อืม เจ้าชา ชาโกโก้ ดูโซจูนจะรู้จักรถไหมนะ น่าจะวิ่งไปให้รถแม่นะคะ ปกตินั่งรถแม่เนาะ ว้าว 자동차 <laughs>
어?
ตอนนี้คนเขายังไม่เลิกงานนะคะ ที่จอดรถว่าง เยอะเลย ตื่นเต้น
자,
อันนี้รถแม่นี่รถพ่อบ้านนะคะ ว้ายคันใหญ่เวอร์ น้องขึ้นเด้ น้องข้อกระเทใหญ่มากเลย อันนี้นะคะ เขาจะอันนี้ใหม่เนาะ โลโก้เขาเปลี่ยนใหม่นะคะ รถรุ่นใหม่
뜯어야지.
พ่อบ้านบอกแกะนะคะนำมาแกะกันนะ โอ้ยแกะรถใหม่ล่ะ มี feel แกะรถใหม่ โอ้
지금 잘 나와.
ทุกคนดูข้างหน้ามันสวยมาก แบบเหมือนรถแพงๆที่ไทยเลยนะคะ นะคะ แกะ
옛날 거 쓰리더라고.
ว้าว โอ้ อยู่ตรงนี้อีกนะคะ อ๋อ เป็นครั้งแรกนะได้ feel แกะรถใหม่
흰색인 줄 알았어?
อ๋อ เพราะว่านึกว่าสีขาวเหรอ ไม่อยากแกะเลยเนาะ อยากให้เป็นอะไร เขาจะได้รู้ว่าใหม่อ่ะ ว้าว ใหญ่เวอร์วัง ไปซะจูใช่ปะเดี๋ยวหนูกูใช่อะซะจู ถ้า เออ ว้าว feel รถใหม่ครั้งแรกนะคะในชีวิตเลย เพราะว่าที่ไทย ไม่มีสักรถนะคะ <laughs> มีแต่มอไซค์เก่าๆนะคะ ซะจูไหนมาซะจู ว้า ซะจูไหนมาซะจู ซะจูซะจู
자, 잡아야지.
ซะจูอีก
잡아야지, 그지?
<laughs> เอ้ยแต่ เดี๋ยวค่อยดูข้างในนะคะ มันเป็นยังไงเนาะ 이거 더 뜯어야지. 이거.
어? 어떤 거?
이거.
그거는 안 뜯는 거지. 여기 있네.
<laughs> 천천히. 우와. ใช่ปะ <laughs> ว้ายเบาะก็เป็นสีน้ำตาลสีครีมนะคะ ออกน้ำตาลครีมครีม ข้างในก็เบาะใหม่จ้า โอ้ my god
네. 이 게 빨간색으로 달라고 그랬어.
โอ้
빨간색이 더 이,
พื้นสีแดงนะคะ
검은 거보다 이쁜 것 같아. 이게 더, 이, 이게 더 이쁜 것 같아.
อาทิกเกจิมาว่าทาริว้าโอ้โห เขาแบบพร้อมใจกันนั่งมากเลยนะคะ พร้อมใจกันนั่งรถใหม่มา อัญญา พี่ยุนาไปเที่ยวนะคะ <laughs> นั่งนิ่งมาก เดี๋ยวจะซื้อคาร์ซีทนะคะ มันจะเป็นแบบคาร์ซีทแบบไอ้นี่นะคะ
좋아?
แบบบางๆ แล้วเขาจะมีแบบเข็มขัดให้รัด อันยอง โอ้มีบายบายด้วยบายบายด้วย
야, 빨리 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 다 뜯어야지.
<laughs> พ่อบ้านบอกให้แกะ เอาแกะอะไรอีกอะ ตรงนี้นะคะ แกะออกอีกนะคะ มีให้แกะเยอะมากนะ ให้พ่อบ้านขับออกไปข้างนอกนะคะ จะได้แบบเห็นรถชัดๆเนาะ ข้างในมันมืดนะคะ จอดข้างนอก เป็นรถที่
저 쪽
ต้องมีคนมองนะคะเพราะว่า
밖에 넓 은 데로 갈까? 저쪽으로?
ยังใหม่อยู่
어?
อืม รถคือแบบนิ่มมาก ทุกคนนิ่มแบบนิ่มสุดๆอ่ะ 진짜 못 들어왔는데, 그치?
어.
<laughs> มันนุ่มมันนิ่มบอกไม่ถูกนะ หน้าจอก็เลิศนะ จริงๆมันมีไอ้นี่ด้วยนะคะ
벨트 안 맸다고 그러다 지금.
อะไรนะผ้าม่านด้วย แต่ว่ายังไม่ได้ติดผ้าม่านนะ ขังจุนครับ
이거 다 보 여 이거.
อันยอ งอุ้ยตรงนี้ก็มีกล้องให้ดูนะคะอุ้ยคุณเลิศมากค่ะ
사 람 온 거 하는 거야.
ไม่
오토바이 오는 거 하는 거야 그거.
อ๋อ เหมือนเป็นเหมือนกระจกไอ้นี่นะเนาะกระจกข้างอะไรอย่างนี้นะคะ เอ้ยเขามีหน้าจอด้วยคือเลิศไปอีกนะคะ มีแบบว่ามีกล้องนะคะ
사 람 다 뜯어야 돼.
<laughs> มีให้แกะเพียบเลยทุกคนยังไม่ได้แกะเลย แต่เดี๋ยวให้พ่อบ้านไปจอดก่อนนะรถใหม่เนาะแกะทุกตรงนะคะ ค่อยๆแงะนะคะ เดี๋ยวสีถลอก
다 뜯어.
ขังจุนนะขังจุนขังจุนดึงขังจุนนะมาขังจุนดึงหน่อยอะ ตึ๊ดอ่ะ อ่ะชอบอยู่แล้ว งานถนัด <laughs> โอ้จุนว้าให้ปะให้ปะโอ้ ว้าวเอามาจู
이거
ข้างหลังคือแบบโล่งมากนะคะ แล้วก็ไอ้พื้นสีแดงๆเนี่ยคือนุ่มเท้ามากนะ เหยียบไปนี่คือแบบนุ่มนะคะ เลิศไปอีกจ้า ชอบมากทุกคนคือมันดีนะคะ <coughs> เพราะว่า
세트 가지고
เป็นครั้งแรกเลยที่มีรถนะคะ
이게
แบบได้รถใหม่อะไรอย่างเงี้ย ฟิลได้รถใหม่
카바도 하나 사야 돼. 안 사봤어.
นี่นะจ๊ะ อันนี้ก็แกะนะ เดี๋ยวต้องแกะออกให้หมด
요소수 표시는 어떤 거지? 한번 물어볼까?
ข้างจุดหลับ
어, 됐어, 됐어, 됐어.
กดข้างๆเนี่ยฮะ มันจะปรับเบาะนะคะ ข้างจุดหลับจ้า ให้นางหลับไปก่อนนะคะ เรามาแกะกันต่อ
이제 문 닫고. 문 열어놓을까?
มันทัดตะ มันทัดตะ เดี๋ยวเรามาแกะกันต่อนะจ๊ะ แกะยังไม่เสร็จเลยจ้ะ
다, 다 빼야지 뭐. 이거 또 뭐해? 어, 나중에 뭐 언제 뜯어? 괜찮아? 어, 어, 언제 뜯 게 많아. 이게 중요해. 그러니까 어차피 뜯는 거야.
นี่อีกนะคะ โอ้ย แบบว่ามีให้แกะเยอะมาก <laughs> รถใหม่อะเนาะ แล้วก็แบบ <laughs> ของจุน ซอจุนชอบมากไม่ยอมลงรถเลย ซอจุนน้องมูชวนเดอันเดเดียว
음.
ไม่ยอมลงรถเลยจ้ะ
집에 갈까 봐 안 내린 거야, 저거는. 차가 좋아서 그런 거야.
พ่อพันก็ช่วยแกะนะ ช่วยกันแกะจ้ะ คือแบบที่แกะเยอะมาก อยู่ยะ <laughs> เสียจังไง
더 뜯어야 되겠다. 아이고, 씨.
อันนี้รัดหนังยางเลยนะคะ
어이구, 봐봐.
ใช่ไหม แกะนะคะ แกะให้หมดเลย โอ้ย อันนี้เป็น <laughs> นึกว่ากอไก่ ตัวยูนะคะ พ่อบ้านคือแกะหมดนะคะ <laughs> พ่อบ้านบอกไม่รู้จะเอาไว้ทำไมนะ ถ้าเป็นอยู่ที่ไทยนี่คือแบบสติกเกอร์ยังไม่ยอมแกะนะ แกะก่อนค่ะ
생겼구나.
อ๋อ
이거.
เนี่ยนะคะ
아.
อ๋อ มันให้ยกขึ้นปะตอนแรกนึกว่าเป็นแบบว่า อะไรนะ แบบเป็นผ้าอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ดึงขึ้นก็เป็นที่บังแดด
네, 여보세 요.
ข้างชุนหลับปิดก็กดตรงนี้นะคะ ก็ปิดเลยจ้า เสริมเบาะได้นะคะ ข้างหลังเนาะ อันนี้ก็กดไม่ต้องดึง
이게
<laughs>
안에, 안에서 열 때도 누르는 게 있을 거야.
อืม
다
รถคือยาวมากนะคะ ยาวมาก ถ้าให้แม่ขับขับไม่ได้นะ จอดรถไม่เป็นนะคะ รถยาวขนาดนี้ ตอนนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พาทุกคนไปดูรถใหม่เนาะ แล้วก็พาไปแกะสติกเกอร์รถออกนะคะ แต่พอมาถึงบ้านมีพัสดุมาส่งนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวให้ดูกล่องนะคะ คืออะไรเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะจ๊ะ เปิดกล่องกันนะคะ คือ คือเขาแพ็คมาอย่างดีอะทุกคน คืออะไรนะ มีแกะตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนดู โอ้ยคืออะไรอ่ะ คือยัง โอ้โห เขาแพ็คมาดีเวอร์นะคะจานจานจานโอ้แพ็กเกจแบบดีเวอร์นะคะ นี่นะคะ ดูแล้วน่าจะเป็นกระเป๋านะทุกคน กระเป๋าจริงๆด้วยอุ้ยสี สีนี้คือน่ารักมากทุกคน ได้กระเป๋าไว้ใส่แบบ ของเด็กๆนะคะ เวลาแบบไปเที่ยวอะไรเงี้ย เสื้อผงเสื้อผ้าไม่ก็แบบแพมเพิร์สอะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูกันคือแบบอย่างดีเลยอะ อันนี้คือเป็นยี่ห้อ Gaston Luga นะคะทุกคน เป็นกระเป๋าจากสวีเดนนะคะ โอ้โห มาไกลจากสวีเดนนะคะ แต่ว่ากระเป๋ายี่ห้อนี้เขาจะมีแบบว่าช็อปในไทยแล้วก็ในเกาหลีนะคะ มีเว็บไซต์ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวมาให้ดูกระเป๋ากันนะคะ
안 되면 하지 마.
เขาส่งมาให้ขอบคุณมากเลยนะคะ ใครที่อยากจะได้นะคะ ก็เข้าไปในเว็บไซต์ของ คัสตอลูกา ดอท คอม นะคะ เดี๋ยวแม่จะขึ้นเว็บไซต์ให้เนาะ ส่วนใครที่อยากจะสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ก็จะมีโค้ดส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โค้ดส่วนลดก็ชื่อว่าไทยเกาเก้าห้านะคะทุกคน แบบว่าเข้าไปในเว็บไซต์เลือกกระเป๋าเสร็จก็ใส่โค้ดส่วนลดลงไปนะคะ ก็ลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือลดมากนี่ อีกใบหนึ่งมัวแต่คุย ฮังเจอร์อซเจอร์ นี่ เขาให้เลือกสองใบก็เลยเลือกให้พ่อบ้านด้วยนะคะ ให้พ่อบ้านแบบเอาของเด็กๆใส่สะพายให้อะไรอย่างนี้นะคะ คือ อุ๊ย อันนี้สวยมาก สวยจริงๆนะคะ เป็นเขียวแบบ เขียวขี้ม้าหรือเปล่านะ แต่ว่าสวยมาก ออกสีน้ำตาลแบบนี้ สวยมาก พ่อบ้านชอบนะคะ มันมีสีดำแล้วก็สีนี้ เออ แล้วก็มีสีเทานะคะ สวยมาก เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะ คือแบบเลือกยากมากนะคะ ของเขาก็จะเป็นหนังอย่างดีเลยนะ มีช่องแบบใส่ของเยอะมาก แล้วที่สำคัญนะ ใครที่แบบว่าไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนนะ เอากระเป๋าสตางค์ไว้ตรงเนี้ย คือดีนะ เวลาเราสะพายใช่ไหม ก็จะไม่มีคนที่แบบว่าสามารถเอากระเป๋าเงินเราไปได้นะคะ หรือว่าจะใส่ของมีค่าอยู่ตรงนี้ หรือว่าโทรศัพท์ก็ได้นะ โทรศัพท์นี่พอดีเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูข้างในมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เนี่ย เดี๋ยวพาทุกคนไปเที่ยวนะคะ เอากระเป๋านี้แหละ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยว เอ่อ <coughs> พาทุกคนไปเที่ยว เอ้า เปิดไม่เป็นจ้ะ เอ้า ซิปอยู่ตรงนี้ เปิดได้อีกนะคะ ให้ทุกคนดู กระเป๋าเขาแบบกว้างมาก นี่ใส่เสื้อผ้าไปเที่ยวได้เลยนะคะ เนี่ย คือแบบผ้าเขาดีมาก นุ่มมือมากนะ ไม่ได้แบบไก่กานะคะ ใครอยากได้ไปสั่งคือสวย อันเนี้ยแม่ชอบมากนะคะ แต่งตัวน่ารักน่ารักแล้วก็สะพายไปได้เลย ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ เขาจะมีช่องใส่แบบของมีค่าอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน ใส่กับใส่กระเป๋าเงินหรือว่าโทรศัพท์นะคะ มาเปิดดูอันนี้ก็จะเป็นกระดุมนะคะ เปิดมาข้างใน ข้างในก็จะเป็นที่รูดแบบนี้ทุกคน คือดีมาก เราต้องทำให้มันไอ้นี่ก่อน นี่นะคะ เขามีรูดแบบนี้ แล้วก็ปิดแบบนี้ ถ้าใส่ของมันก็จะแบบ สวยกว่านี้นะคะ มันจะแบบ ตุมๆกว่านี้ น่ารักจ้า ขอบคุณมากนะคะ ใครอยากได้ก็ไปตำได้นะ เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะคะ อยากบอกว่าจริงๆอ่ะเลือกยากมาก อยากได้กระเป๋าสีชมพูใบนี้นะคะ มีสีชมพูกับสีน้ำตาลคือสวยเหมือนกัน แต่ว่าไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะคะ เขาใช้ใบนี้ก็เลย โอ้เห็นว่าเขารีวิวมันน่ารักดีก็เลย เลือกอันนี้มานะคะ นี่นะคะ จบไปนะคะ คลิปรีวิวกระเป๋านะจ๊ะ เดี๋ยวมาตอนใช้จริงก็จะมาทำคลิปให้ดูนะคะ ว่าเออใส่อะไรได้บ้างนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะ พ่อบ้านหิวข้าวมากนะ เพราะว่าต้องย่างเนื้อกันอีกนะคะ กินแต่เนื้อทุกวันเลย น่ารักมากทุกคน นี่นะคะ เนื้อย่างสไลด์หอมๆนะคะ พ่อบ้านเป็นพนักงานย่างเนื้อนะ <laughs> กดชมนะ นะ 기다려, 뜯어. 음, 기다려. 어, 안 돼.
그거 안 돼?
기다려. 엄마 도와줘. กินง่ายนะคะพ่อบ้าน
음.
ขอให้มีผักกับเนื้อ <laughs> ร้อนร้อนร้อน เอามาให้เจ้า ร้อนมากเลยสจนกินนี่นะคะ เป็นแบบ เป็นแบบซุปไข่แล้วก็ใส่ผักกาดขาวลงไปนะคะ ร้อนมากเลยจ้า เป่าให้ก่อนนะ นี่นานลำมะ
อร่อยค่ะ
เนื้อย่าง
남자.
นี่นะคะ วันนี้ไม่มีพริกนะ แล้วก็ไม่มีสลัดนะ ก็เลยเอานี่มาห่อ นี่นะคะ เอ้าลืมใส่ข้าว
그래서
นี่นะคะ ใส่ข้าวลงไปแล้วเรียบร้อย เหมือนใส่น้ำพริกอะ
그래서 서진 배추도 먹는 거야? 계란만 먹는 거야?
เครันว
배추 먹는 거야?
โอ้ กินผักด้วย ว้าซาเลสโย
배추가 맛있어, 익으면은.
อืมอร่อยจัง
달 아. 유, 유나가 몰라서 그렇지.
อืม กินแบบอร่อยมากนะคะ มาเซยออะไรคะไป
서진이가 씹으니까 잘, 잘 먹네. 손으로 잡아.
밥 먹어야지. กินข้าวตัว 밥. 밥도 먹어야지.
빨리 먹어. 또 올리게.
เปลี่ยนกระทะใหม่นะ <laughs> กระเด็นเอากระทะ
음.
เรามาตียุนอ่อ
알라카. 나 아까 말했는데.
มันมันก็ต้องมันต้องมันหาก็ต้องมันหาเปิด
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime?